สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน สมาชิกช่องตามเลขเด็ดอาจารย์ดัง Channel นะครับเนาะเมื่อนี้แอดมินนะครับมีแต้มรวม2ตัวล่างนะครับมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต้มก็คือ ผลบวกนะครับผลบวกของ2ตัวล่างนะครับเนาะ2ตัวล่างนั่นก็คือเอา2ตัวล่างนะครับ มาบวกกันอย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็คือ1บวก0 06เนาะ0บวก6ก็เท่ากับ6นะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าแต้มล่างนะครับก็คือเลข6เนาะนะครับ ส่วนนี้ก็สิเดินมาเง่าเติบอยู่นะครับพี่น้องแต่ ด้วยความเนื้อหาและเวลาจำกัดนะครับเนาะเพื่อนๆพี่น้องนะครับ แอดมินก็จะ ยกตัวอย่างมาให้ชมหางวดนะครับเนาะงวดสุดท้ายก็คือ งวดปัจจุบันที่สิมาถึงนะครับ ก่อนอื่นก่อนนั้นนะครับก่อนเฮาสิเข้าไปเนื้อหากันนะครับ พี่น้อง เฮากะมาฟังคำเตือนกันจักน้อยนะครับเนาะ นะครับ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะ จะได้เตือนสติกันตลอดเวลาเนาะเพื่อนพี่น้อง นะครับคำเตือนนะครับเนาะวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อแบ่งปันข้อมูลนะครับ แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับเท่านั้นนะครับเนาะแนวทางที่นำมานะครับแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับย้อนหลังเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงการคำนวณนะครับ คณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมโปรดใส่ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเนาะ มาเบิ่งนะครับเนาะ เฮาสิใส่แต้มรวมนะครับ2สูตรนะครับแบบตัวจับมาส้นกันนะครับ2ตัว ก็สิได้จำนวนตัวเลขแต้มที่น้อยมากน้อยมากก็ขึ้นอยู่กับ การคำนวณนะครับบ่บีบบ่บังคับปล่อยให้สูตรมันเดินเองนะครับพี่น้องเนาะนะครับเรามาเบิ่ง งวดสูตรที่1ของงวดแรกยกตัวอย่างมานะครับเนาะสูตรที่1นะครับก็ได้3 5 6 9 0นะครับ สูตรที่2ได้3 6 8 1 7นะครับ ก็เด่นชนอยู่ที่3กับ6นะครับผลรางวัลออก03นะครับ03นะครับผลรางวัลออก03เอามาบวกกันนะครับ0บวก3ก็สิได้3นะครับก็ถือนะครับเนาะพี่น้อง ก็เข้าที่เลข3นะครับแต้มเนาะพี่น้องเขาเรียกว่าแต้มนะตรงที่ให้ไรสีเขียวๆแหล่ๆนี่นะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่งงวดต่อมากันครับ สูตรที่1นะครับได้1 4 2 3 9สูตรที่2ได้3 9 4 1 7นะครับเลขที่ส้นเนก็สิมีเลข1เลข3เลข9ทั้ง2สูตรนะครับ ในตรงนี้นะครับเนาะ เป็น139นะครับผลรางวัลเพิ่นก็สิออกมาให้แล้วนะครับเนาะบาทแต๊ด เรื่องธรรมดานะพี่น้อง เรื่องกินคำเฮฮานะครับ บ่ได้คลายเครียดกันนะครับ วันนี้ในวันที่ 30 นะครับ ก็ยังมีโอกาสเลือกหาสลากแบ่งกิน สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นข้อมูลไปเด้อครับเนาะ งวดต่อมานะครับ ออกจาก 03 ก็เป็น 10 นะครับ นะครับ 10 บาทที่นี่ เอา อันนี้ผมจะเป็นเครื่องหมายการบวกนะ ก็คือการบวกของตัวล่างเป็นแต้มเนาะ 1 บวก 0 นะ ผลรางวัลเพิ่นให้มาออกนะครับ ให้ออกนะครับ เป็นที่ 10 เนาะ แต่ผลรวมก็เท่ากับ 1 บวก 0 ได้ 1 นะครับ ก็จะเข้าที่เลข 1 พี่น้อง โอเคนะครับ เข้าที่เลข 1 เนาะ นะครับ นี่เรียกว่าแต้มเนาะ แต้มมันเด้อครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือแต้มที่ต้องโซนกัน มันมีแค่ 3 แต้มนะครับ ส่วนนี้คือผลรางวัล แต่ผลบวกออกมาได้ตามที่คาดเดาก็คือ 1 บวก 0 ก็เท่ากับ 1 ก็เป็นเลข 1 ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแต้มนะพี่น้อง ตัวที่ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือแต้มที่เข้านั่นนะครับ งงบ่ นะครับเนาะ มาดูงวดต่อมานะพี่น้องนะครับเนาะ สูตรที่ 1 ก็ได้ 31207 นะครับ สูตรที่ 2 ก็ได้ 13467 นะครับ งวดนี้ก็ลูบปากจุยรวยเนาะ <laughs> ลูบปากยังตีปากแตกหน้าคืบหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วนกันอยู่ที่ 1 กับ 3 2 ตัวนะครับ ผลรางวัลเพิ่นก็ออกมานะครับ 58 เนาะ นะครับ 58 นะครับ โดยพื้นที่บ่พอก็ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่เขียน สามารถเขียนคำว่าเท่ากับได้เนาะนะครับ แต่ผมก็จะเขียนแล้วก็ฟังคำบรรยายนะครับ นี่บวกกันนะพี่น้อง บวก 8 ก็เท่ากับ 3 นะครับ เลขที่มันเข้าตีบาทที่นี่ ผลรางวัลแต้มรวมก็เท่ากับ 3 ก็มีนะครับ 5 บวก 3 นะครับ 5 บวก 8 เป็น 13 เอา 3 ตัวหลังนี่ครับ นี่ได้ 3 นะพี่น้อง ดังนั้นแต้มเฮาก็ถืกนะครับ ถูกต้องนะครับเนาะ แต้มรวมนะครับ สองตัวล่าง มันก็ถูกต้องนะครับ เป็นที่เลข 3 5 บวก 8 เท่ากับ 3 นั่นแหละครับ คือผลรวมของตัวเลขเนาะนะครับ บัตรที่นี่ นี่บัตรที่นั่นนะครับ เฮามาฟังคำการสปอยในงวดต่อไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่ 1 นะครับ ได้ 91276 สูตรที่ 2 ได้ 1210923 นะครับ เลขส้นกัน 3 ตัวนะครับ งวดนี้ก็สิเพิ่มขึ้นมากจำนวนของตัวเลขเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยู่กับเลขเด่นที่ได้มาเนาะ ได้มาตัวเดียว สองตัว สามตัวนะครับ ก็ว่ากันไป ถ้าตัวเดียวก็แค่สามคู่นะครับเนาะ นะครับ เลขที่ส้นกันมาในงวดนี้ก็คือ 129 นะครับ ผลรางวัลเพิ่นก็ออกมาที่ 64209 นะครับพี่น้อง นี่ 09 สองตัวนี้บวกกันนะครับพี่น้องได้เลข9นะครับได้เลข9ก็ถือของเพื่อนอีกแล้วบาทที่นี่ เลข9แต้มของเรานะครับนี่เลข9นะครับพี่น้อง ก็เข้านะครับเนาะก็ผ่านนะครับ0บวก9ได้9ก็คือ9ตัวนี้แต้มล่างนะครับเนาะ นะครับ มาเบิ้งงวดต่อมากันครับบาทที่นี่เนาะ นะครับสูตรที่1ก็ได้7 6 3 9 1นะครับ สูตรที่2นะครับ1 5 0 6 7นะครับสีส้นกันอยู่ที่3ตัวนะครับเนาะ ก็จะชนอยู่ที่167เนาะ ผลรางวัลเพิ่นกับผ้าออกมานะครับก็สิเป็น012นะครับ06ผลรวมนะครับผลรวมเนาะผลรวมเฮ้ยลิ้นพันกันไปแล้วอ่ะ นะครับเนาะ ผลรวมนะครับ2ตัวก็คือ0บวก6ก็ได้6นะครับพี่น้องถามว่าเขามีบอมีนะครับเป็นหยังสิบอมีกับพานสันตละตัวอ้าว โอเคครับยังเดินต่อมานะครับอันนี้ก็สิเดินอยู่ประมาณ50งวดเนาะนะครับมันหลายโพดนะครับเนาะ ถ้าคิดได้ก็จะจำได้ก็อยู่ประมาณ50นะครับเนาะ เฮามาเบิ่งกันบัดที่นี่นะครับในงวด ล่าสุดที่สีฮอดนะพี่น้องนะครับเบิ่งไว้เด้อ แอดมินกา มีเลขเด่นจับให้ชมพร้อมนะครับเป็นคู่แนวทางเบื้องต้นนะครับก่อนตัดสินใจเชื่อไม่เชื่อ เรียกก่อนตัดสินใจเป็นข้อมูลในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเนาะเอาบัดที่นี่เขามาฟังกันนะครับเนาะนะครับสูตรที่1นะครับก็สิได้2 3 4 7 6นะครับ สูตรที่2นะครับเนาะได้2 3 6 7 8นะครับเนาะ บัดนี้เขามาถามมันนะครับรอผลนะครับอันนี้คือรอผลเด้อผลรางวัลผลยังบอกออกมาเด้อพี่น้อง มันออกวันที่1นะครับเนาะ เลขที่ส้นนะครับก็ได้แก่2 3 6 7นะครับ บาทที่นี่ที่นี่ที่นี่นะ ก่อนเฮาสิไปเข้าเนื้อหาเฮาก็ สิมีตัวอย่างมาให้รับชม นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับ ผู้เขามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามให้น้องแน่ข่อยแน่นะครับเนาะ นะครับกดติดตามนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเด้อ เจ้าคือบ่แม่นกระดิ่งก็ได้ถ้าว่าครับเข้าใจภาษาครับคือละครั้งนะครับเนาะเวลามี คลิปใหม่ลงปุ๊บสิดังเป้งๆเป้งๆนะพี่น้องก็สิเพราะเฮาได้รับรู้นำนะครับเนาะฝากในเด้อพี่น้องครับฝากจากใจแอดมินแล้วเล่าจนๆคนอีสานผ่านเฮาในเด้อนะครับเนาะ นะครับเนาะนี่เลขเด่นอยู่ตรงนี้ครับหัวข้อสลาเด่นสำคัญดีนะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือกระดานตัวอย่างหรือข้อมูลนะครับเนาะพี่น้อง ตัวอย่าง ถ้าเอิ้นอย่างนึงก็คือข้อมูลนะครับข้อมูลนะครับของแต้มล่างเนาะนะครับมาให้พี่น้องรับชมกันนะครับของงวดจะถึงก็คือ2367นะครับ มาเบิ่งบัดนี้เลขด่าง เลขเด่นล่างนะครับจับคู่กับแต้มล่างได้พี่น้องบัดทีนี้ นะครับ อันแรกพี่น้องก็น่าจะเข้าใจกันไปแล้ว นะครับอาจจะเข้าใจกันไปแล้วนะครับผมก็ เอาอย่างซี่นะครับก็จะย้อนกลับมาในกระดานหน้านี้ ให้ดูมาอีกทีนะครับเลขเด่นของเราก็สิได้078นะครับแต้มล่าง36เนาะผลไม้เพิ่นออก03นะครับก็สิได้แต้ม3เนาะนะครับเนาะ งวดต่อมานะครับ เด่น0นะครับ เด่นที่0แต้มล่างนะครับก็สิมี139นะครับเนาะ0ไปบวกอะไร ได้1ก็สิมี01แหละครับ อันนี้03 06โอ้ยเลขคือสิหลายโตแท้เนาะ นะครับ มันจะได้เขียนหลายมันจะได้คลิปมันยาวแท้ เอาเป็นว่า เขียนให้จบก็ได้ครับ03นะครับ03 06นะครับเนาะ7อะไรได้3ก็เป็น76นั่นแหละเอาง่ายๆ เอ้ยแอดมิน บ่แม่นดอกครับแอดมินยันว่ามันอันนี้นะ มันสีคลิปยาวนะครับเนาะเด่นที่078นะครับแต้มล่างก็ได้3อะไรไปบวกกันได้ที่3ก็สิมี0 03กับเขาตัวนี้ก็สิกินเวลาโพดเนาะ เรามาดูตัวถูกดีกว่าเนาะพี่น้อง ส่วนตัวนี้แอดมินก็สิตัดออกเนาะ เอาออกนะพี่น้องอย่างงนะครับเนาะ ที่แอดมินมาว่าอย่างดอกคือว่าแอดมินอย่ามันโดนนะครับอย่ากินเวลาของพวกเจ้านะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเลขเด่นนะครับแต้มล่างก็เป็นเลข3นะครับอะไรที่บวกกันได้3นะครับอันนี้ก็จะเป็น03 06เนาะ นะครับ03 06นะครับ7บวกอะไรได้3ก็เป็น76นะครับก็สิมี76นะครับ7บวกอะไรได้6ก็เป็น7 9นะครับเป็น6เนาะนี่คือการเอาให้นำตัวเลขเนี่ยทั้ง3ตัวนี้มาจับใส่แต้มตัวนี้นะครับแต่ถามว่าของเรามีไหมก็มี0ในเลข3นี่คือเลขเด็ดก็ได้03นะครับงวดต่อมานะครับมันออก10เนี่ย นะครับผลรางวัลออก10นะครับ เอา0มาจับคู่กับ01เนาะพี่น้อง นะครับ งวดต่อมานะครับอย่างงนะ นี่คือตัวเดินอันนี้คือแต้มนะพี่น้อง นะครับเนาะ นะครับอันนั้นงวด แอดมินก็สิตัดกันแล้วกันเนาะ ตัดมาเข้าเนื้อหาตรงนี้เลยนะครับนะ4นะครับ เด่นที่4นะครับ4บวกอะไรได้2นะครับพี่น้องก็เป็น48 4บวกอะไรได้3นะครับเป็น49นะครับ4บวกอะไรได้6ก็เป็น42นะครับ4บวกอะไรได้7ก็เป็น43นะพี่น้องดังนั้น ในของวันที่1มิถุนายนนะครับ65พี่น้อง แอดมินก็สิให้อยู่แค่4ตัวนี้นะครับ เด่นที่4นะครับตัวเดินอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ ก็ฝากพิจารณากันสำหรับข้อมูลนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับท่านสิบ่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเด่นที่4นะครับ2ตัวล่างเนาะก็เป็น48 49 42 43นะครับเนาะก็ฝากพิจารณาครับเด่นล่างจับคู่แต้มรวมเด่นมันๆนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ